โอเคครับ อ่า หลังจากที่ผมเตรียมที่เรียกบอสมานะครับ อ่า มารับ buff นิดนึง เรียกลูกน้องสักหน่อยนะครับ อ่า ธนูพร้อม ยาพร้อมนะครับ อ่า กดยา buff กันก่อนครับ อ่า ก่อนที่จะเช้านะครับ รีบนิดนึง มาเลย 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 โอเคครับ มาดูกันนะครับว่าผมจะรอดได้นานเท่าไหร่ อ่ะ เปิดระบบปั๊มนิดนึงครับ โอเค เปิดแล้ว ลากขึ้นหน่อยครับ ลากขึ้นนะ ไปทางขวาครับ ยิงเรื่อยๆครับ ยิงเรื่อยๆ ผมว่าผมไม่น่าจะสู้ได้นะครับ โอ้ บอสมันเยอะเกินครับ ถ้าสองตัวก็ไม่แน่อาจจะไหวนะครับ โอเคครับ ใจเย็นๆครับ ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ ดึงขึ้นนิดนึง ดึงขึ้นนิดนึง โอเคครับ รับเลือดหน่อยนึงครับ อ่า ดึงขึ้นอีกครับ ดึงขึ้น ดึงขึ้น อ่า ถ้ามียากาวิตี้น่าจะสู้ง่ายกว่านี้นะครับ อ่า ผมไม่ได้กินมา ไม่ได้พกมาด้วยด้วยสิครับ โอเคครับ อ่า ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆครับ อ่า ไปดึงขึ้นครับ ดึงขึ้น ดึงขึ้น ซ้ายขวานิดนึงครับ ซ้ายขวานิดนึง โอ้โห รอบทิศทางแบบนี้ คงต้องยอมโดนสักเม็ดนึงแล้วครับ โดนเยอะไม่ดีนะครับ โดนเยอะไม่ดีนะครับ อ่า เอาไม่ได้ยาด้วยครับ อื้อหือ โอเคครับ อ่า ลุยไฟ ลุยไฟ โอ้โห ไม่น่าจะรอดครับ รอบนี้ ดึงขึ้นครับ ดึงขึ้น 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 โอเคครับ กดซ้ายลงมานะครับ อ่า ดึงขึ้นอีกรอบนึงครับ ดึงขึ้น อยู่เฉยๆตายแน่นอนครับ อ่า โอเคครับ โอเคครับ ตายสิครับอย่างนี้ เหลืออีกกี่วิครับ สิบวิครับ สิบวิ สิบวิ สิบวิห้ามโดนครับ สิบวิห้ามโดน สี่ สาม สอง หนึ่ง กดยาครับ อ่า เราก็จะอยู่เล่นกับบอสได้อีกแป๊บหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะตายนะครับ ใครมาตูดุ้งตูดุ้งอะไรเนี่ยครับ อื้อหือ ผมเล่น Terraria Expert อยู่นะครับ ไม่ว่างครับ ไม่ว่าง โอ้ ชั่วโมงนี้ ชั่วโมงนี้ไม่ว่างจะตอบนะครับ อ่า เดี๋ยวว่าจะว่างตอบเลยครับ แหม กระดิกไปไหนยังแทบไม่ได้เลยครับตอนนี้ ไปปิดก็ยังไม่ได้เลยนะครับ ขอบริการคิวหน่อย โอเคครับ อ่าฮิวสักครั้งหนึ่งครับ โอ้โหฮิวได้ครั้งเดียวแน่นอนครับเพราะ เอ็น พี ซี ผมบินไปเรียบร้อยแล้วครับหมดหลังกันเลยทีเดียว มามามา โอเคครับ ยิงต่อ จะเช้าก่อนไหมครับเนี่ยโอ้โห เอ็น พี ซี ผม เอ็น พี ซี ผมหายหมดเลย หัวใจก็ไม่เกิดเลยนะครับแหม โอ้โหมาแล้วครับตัวแสบมาแล้วครับ พุ่งไม่ยั้งอย่างนี้ พุ่งไม่เกรงใจเลยนะครับอ่า พุ่งไม่เกรงใจกันเลยทีเดียวนะครับ ไม่เกรงใจแบบนี้จะรอดเหรอครับ อีกสิบวิครับห้ามโดนนะครับสิบวิห้ามโดน โอเคครับโดนได้นิดหน่อยครับ มาครับ โอ้โห เอ็น พี ซี ผม นี่ครับเลือดกินยามาได้อีกทีนึงแล้วนะครับ อ่า ไปครับจัดไปครับ อ่า โอ้โหตึงครับตึงแบบนี้ตึง ตึงครับหมอผมยังอยู่ไหมครับเนี่ย หมออยู่นี่เอ้ยหมอยังอยู่ครับ หมอยังอยู่แบบนี้ ขอฮิวทีนึง โอเคครับ หมอผมน่าจะไม่รอดแล้วครับตานี้ ครับ กลับมาสู่สังเวียนนี้ดีกว่าครับอ่ามีที่รีเลือดด้วยนะครับ มาเลยมาเลย มาเลยครับมาเลย อีกกี่วิ อีกสองวิผมจะกดยาได้นะครับ อ่าโอเคครับสองวิแล้วครับ อ่า โอ้โหต้องหลบเยอะนะครับ มาสิมาสิ โอ้โหมันยิบยับเลยครับ อ่า มาเลยมาเลย ยังได้อยู่ครับยังได้อยู่ครับ โอเคครับดึงขึ้นนิดนึงครับดึงขึ้นดึงขึ้น อ่าหลบทางขวานะครับ damage ไม่ค่อยพอเลยครับ โอเคตายไปหนึ่งตายไปสองครับ อ้าว เอาอย่างนี้ก็มีเรื่องสิครับ อย่างนี้ก็มีเรื่องสิครับเหลือตัวเดียวนะครับ มาเลยมาเลยมาเลย มาเลย ครับจะเช้ายังครับเนี่ย ใกล้แล้วนะครับโอ้โหผมกินยาทำไมเนี่ยรู้สึกเลือดผมจะเยอะอยู่นะครับเมื่อกี้ โอเคครับ อ้าว ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะจ๊ะ มาสิมามาสิมามาสิจ๊ะ โอเคครับ เหลือไม่เยอะแล้วครับ นี่นะครับวินาทีที่ผมต้องการครับ จะไปไหนมานี่ อย่าหนีนะอย่าเพิ่งจะโอเคครับ